English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X ร้านนี้ดูสิคะคุณผู้ชมเขามีเกมกระดานหรือว่าบอร์ดเกมให้เราเล่นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ เกมกระดานภาษาอังกฤษก็คือ board game board game เกมกระดาน board board คำนี้แปลว่ากระดาน แต่ถ้าคุณผู้ชมใส่เสียงตัว R เข้าไปหลังตัว B broad broad คำนี้จะแปลว่ากว้างค่ะ ดังนั้นเวลาออกเสียงคุณผู้ชมก็จะต้องระวังกันสักนิดนึง เวลาที่เราเล่นเกมแล้วเราชนะ แล้วเราอยากจะปลอบใจคนที่แพ้ คุณผู้ชมพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ Better luck next time. Better luck next time. ขอให้โชคดีในตาต่อไปนะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พาเรามาเรียนรู้คำศัพท์สนุกๆ แบบนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ